ไปต่อเนาะ ทีนี้อย่างนี้ อาจารย์จะอธิบายด้วยกันให้ทุกท่านเขียน แล้วจะไม่ลืม อาจารย์ก็เลยไม่ให้ตารางมา แต่ หาดูได้ไม่ยากใน Soil Boring ทุกเล่มน่าจะมี หรือไม่งั้นก็ search ใน Google ภาพนี้กำลังจะอธิบาย เรื่องของ Gravity Soil ก็หมายความว่า ตารางนี้ทั้งตารางเนี่ย แบ่งตารางเนี่ย ออกมาจะด้วยการอธิบายอะไรก็แล้วแต่ symbol ของเขาเนี่ย จะพูดถึงแต่กรวดอย่างเดียวนะหน้านี้ กรวดจะมีอะไรบ้างทุกท่านดูนะครับ GW GP GC GM GC ขีด GM จดเลยนะครับ GW GP GW เดี๋ยวอาจารย์พยายามจะ ให้ทุกท่านได้เห็น GW GM GW GC แล้วก็มา G W P ขีด GM GP ขีด GC นะครับโอเคนะครับ จริงๆเส้นนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จดตามความเข้าใจที่อาจารย์จะอธิบายต่อไปนี้ และเที่ยวเดียวจะทำให้เราทำความเข้าใจได้โดยไม่ลืม ทุกท่านดูนะครับ เริ่มนะ เห็นไหมมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว 9 ตัวนะครับ ใน9ตัวเนี่ย ดูแล้วโอ้โหจะแยกกันยังไงมันยุ่งยากมากเลย ขอให้ทุกท่านจับกลุ่มอย่างนี้ครับ ตัวแรกคือ GW กับ GP เนี่ยเป็นกลุ่มที่1ตัวนี้ถัดลงมา เป็นกลุ่มที่2 4ตัวล่างสุด เป็นกลุ่มที่3อันนี้ก็พูดง่ายอันนี้ก็เป็น อะไรนะเงื่อนไข condition เนาะ นะครับอาจารย์ใช้ยังลบไม่ได้อะอาจารย์จะลบให้ เริ่มต้นนะครับ การที่จะเป็นกรวดได้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร ดูอย่างนี้ก่อนหน้าจอว่าง สมมุติว่า อาจารย์มี เห็นนะครับสีน้ำเงินเนาะ มี สี ตัวนี้เป็นแพน ตัวนี้เป็น number 200 เห็นไหมต้องมี number ที่ขาดไม่ได้คือ number 4สมมุติว่าอาจารย์เอาดินมา 100% เอาดินมา 100% ร่อนดินผ่านตะแกรงเรียบร้อยเลยแล้วปรากฏว่า ดินผ่านตะแกรงเบอร์200ลงไปข้างล่าง 3% แสดงว่ามันอยู่ข้างบนเท่าไหร่ 97% ใช่ไหม มองแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ไม่กรวดก็ทรายถูกไหม มองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่กรวดก็ทราย เพราะผ่านเบอร์200ไปน้อยมาก 3% เอง โอเคนะครับ ไอ้ 97% ตัวนี้เขาเรียกว่า R 200หมายความว่าดินที่อยู่เหนือเบอร์200ขึ้นไป R 200ทีนี้ ตัวที่จะต้องพูดกันต่อไปก็คือให้มาดูเบอร์4เรารู้แล้วล่ะว่าตอนนี้ไม่กรวดก็ทราย แต่จะเป็นตัวไหนเราต้องมาดูเบอร์4นะครับ ดูตะแกรงเบอร์4ว่า R4 ดินที่อยู่เหนือเบอร์4ขึ้นไปเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ R4 เท่ากับสมมุติเท่ากับ30เท่ากับ 80% แสดงว่าอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ครับ อยู่ตรงนี้เท่ากับ97ลบ80ก็คือ 17% อยู่เหนือเบอร์4ขึ้นไปเนี่ยคือกรวด อยู่ตรงนี้คือ sand ตัวนี้คือกรวด ดังนั้นเรามองแค่นี้เราก็รู้แล้วว่านี่กรวดนะ ตัด S ทิ้งได้เลย ดินตัวนี้กรวดแน่นอนแล้วเอา G นำหน้าแน่นอน แต่อยากจะรู้ว่ามันเป็น G อะไร อยากจะรู้ว่าเป็น G อะไร เราก็จะไปดูใน ฉาก นะครับเขาบอกว่าถ้าผ่านตะแกรงเบอร์200น้อยกว่า 5% ในที่นี้ผ่านเท่าไหร่ 3% ถ้าผ่านน้อยกว่า 5% เข้ากลุ่มที่1จดเลยครับ ถ้าผ่านน้อยกว่า 5% เข้ากลุ่มที่1จดใน ให้ตรงกับกลุ่มที่1อาจารย์ย้ายกลับไปไม่ได้ถ้าย้ายกลับมาทีมันหายหมด ถ้า ผ่านตะแกรงเบอร์200มากกว่า 12% เข้ากลุ่มที่2นะครับ ถ้าอยู่ระหว่างถ้าผ่านเบอร์200อยู่ระหว่าง5ถึง12เข้ากลุ่มที่3เริ่มต้นนะเอาดินมา 100% ร่อนผ่านตะแกรงอย่างน้อยต้องมีเบอร์200กับเบอร์4ที่อาจารย์พูดเสมอ พอดินร่อนผ่านตะแกรงหลัก Unified Soil Classification บอกว่าถ้าดินผ่านตะแกรงผ่านเรียบร้อยแล้วล่ะเราได้ตัวเลขหมดแล้วล่ะ ค้างอยู่บนเบอร์ไหนเรารู้หมดล่ะ ให้ดูก่อนเลยว่าดิน 100% ผ่านเบอร์200มากกว่า 50% หรือน้อยกว่า 50% ถ้าผ่านมากกว่าเป็น silt กับ clay ผ่านน้อยกว่าเป็นกรวดกับทราย ในตัวอย่างนี้อาจารย์ ใส่มา 100% ผ่านตะแกรงเบอร์200เท่าไหร่ 3% เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอยู่ข้างบนนั้น 97% เพราะฉะนั้นไม่กรวดก็ทรายแน่ๆจริงหรือเปล่า มันไม่กรวดก็ทรายแน่ๆไม่ใช่ silt กับ clay เพราะ มันผ่าน เบอร์200น้อยกว่า 50% แล้วผ่านแค่ 3% เองด้วย เพราะฉะนั้นไม่กรวดก็ทราย อยากจะรู้ว่าเป็นกรวดหรือเป็นทรายให้ไปดู ตะแกรงเบอร์4นั่นคือ step ถัดมา ถ้าตะแกรงเบอร์4ค้างอยู่บนเบอร์4เยอะๆ เกินครึ่งหนึ่งของ R 200พูดง่ายๆ R4 มากกว่าหรือเท่ากับ R 200หารด้วย2อ่ะ เพียงแต่อาจารย์ยังไม่เขียนให้ดู เพราะต้องการให้เห็นตัวเลขจริงๆว่าเนี่ยมันค้างอยู่ เหนือเบอร์4ตั้ง 80% เพราะฉะนั้นมันอยู่ในทรายแค่ 17% เอง ดังนั้นอันนี้ยังไงก็ต้องเรียกกรวดถูกต้องไหม เข้าใจนะครับอันนี้ทวนกันที่2น่าจะเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเรียก G นำหน้าแล้วล่ะ แต่ G นำหน้าตัวเดียวไม่ได้ต้องหาตัวตามหลัง ไอ้ตัวตามหลังนี่เราก็ต้องไปดูตาราง 3.1 เมื่อกี้ ซึ่งอาจารย์ได้เขียนไว้9ตัวนั่นน่ะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้จดว่า ถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นกรวดมาดูที่ตาราง 3.1 เมื่อกี้ ให้เราเขียนไว้เลยว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าผ่านตะแกรงเบอร์200จาก 100% นะผ่านตะแกรงเบอร์200น้อยกว่า 5% น้อยกว่า 5% ให้เข้ากลุ่มที่1อันนี้เราพูดเฉพาะกรวดนะกรวดอย่างเดียวล้วนๆคือตาราง 3.1 อ่ะ ถ้าผ่านตะแกรงเบอร์200มากกว่า 12% ให้เข้ากลุ่มที่2ถ้าผ่านตะแกรงเบอร์200อยู่ระหว่าง5ถึง12 5ถึง 12% ให้เข้ากลุ่มที่3เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโจทย์ข้อนี้ เราจะเห็นว่ามันเข้ากลุ่มที่เท่าไหร่ครับ เข้ากลุ่มที่เท่าไหร่ จดรูปนี้ไว้ใช่ไหม อาจารย์ขอกลับไปที่หน้านู้นนะ ใช่ไหม เข้ากลุ่มที่1ถูกไหม พูดง่ายๆ
ครับ
passing number ขอบคุณครับ ผ่าน number 200น้อยกว่า 5% นี่เข้ากลุ่ม1ถ้าตัวนี้เหรอ passing number 200จาก 100% นะ passing number 200 มากกว่า 12% นี่เข้ากลุ่ม2แต่กลุ่มนี้
ฮัลโหล
passing number 200
ฮัลโหล ใช่
อยู่ระหว่าง
ประชุมอยู่
5 ถึง 12% เข้ากลุ่ม3นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรากลับไปดูรูปเมื่อกี้ซึ่งอาจารย์กลับไปมันก็หายแล้วล่ะ นะครับยกเว้นว่าอาจารย์จะเขียนในนี้เขียนในนี้ดีกว่า เอาละ ดูนะครับ ว่าเรา สมมติเอาดินมา 100% number 4 number 200นี่แพน ผ่านเบอร์200ลงมา 3% เพราะฉะนั้นข้างบน 97% คือ R 200ค้างอยู่บนเบอร์4 80% เมื่อกี้ R4 เท่ากับ 80% ดังนั้นตัวนี้ก็คือ 17% ถูกไหม 80 บวก 17 คือ 97% นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้คือกรวด G แน่นอน แต่การที่จะเป็น G ตัวไหน เราก็ต้องไปดู ผ่านตะแกรงเบอร์ไหนเป็นยังไงรู้ว่า G ปังปั๊บเราไปทำไมครับ รู้ว่า G ปั๊บเนี่ย เราก็กลับมาดูที่ตารางเบอร์นี้ผ่าน G ผ่านเบอร์200น้อยกว่า 5% นะเป็นอันที่1นะ ไม่เป็น GW ก็ GP แต่เขามีข้อแม้ว่าจะเป็น GW หรือ GP ดูจากอะไร เราก็ดูเงื่อนไขเขาเขียนเงื่อนไขว่าถ้า CU จำไม่ได้ไหม CU เท่ากับ D 60 หารด้วย D 10 ในบทที่1อ่ะอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวใช้แยกจำแนกดินน่ะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 4 และ CC อยู่ระหว่าง1ถึง3และนะ ให้เป็น GW ถ้าเข้าข่ายเงื่อนไขตัวนี้เป็น GW แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งหลุดให้เป็น GP เพราะฉะนั้น เขาจะต้องทำ particle size distribution หา D10 D60 มา D60 หารด้วย D10 ถ้ามากกว่า 4 และ CC เท่ากับ D 30 ยกกำลัง2หารด้วย D10 หารด้วย D60 ในบทที่1อ่ะ อยู่ระหว่าง1ถึง3ก็จะเป็น GW แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งหลุดเช่น CC ไม่อยู่ระหว่าง1ถึง3เงี้ย จะกลายเป็น GP ทันที นี่คือวิธีการดู ทีนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งให้ดู ครับ เราเอาดิน มานี่เป็นแพน นี่เบอร์200นี่เบอร์4ร่อนดินมาเสร็จเรียบร้อยผ่านตะแกรงเบอร์200มาเท่าไหร่ 15% แสดงว่าอยู่ข้างบนตั้ง 85% เอาละไม่กรวดก็ทรายเหมือนเดิม นะครับแต่อยู่บนเบอร์4 60% R4 อ่ะ ยังไงมันก็เกินครึ่งหนึ่งของ 85% ไม่เชื่อลองหักลบดูก็จะเหลืออะไรช่วงที่เป็นทรายอยู่ 25% เอง มากที่สุดคือ 60% เพราะฉะนั้นก็เป็นกรวด ไม่ใช่ทราย เมื่อเป็นกรวดเราก็กลับไปดู เข้ากรวดมีอยู่9ตัวจะเอาตัวไหน เราดูที่เมื่อกี้ผ่านตะแกรงเบอร์200ตัวอย่างที่2ที่ผ่านตะแกรงเบอร์200เท่าไหร่ 15% 15% ก็เข้าข่ายตัวนี้สิครับ ถูกไหม ดังนั้นมันก็เป็นไม่เป็น GC ก็ GM ไม่เป็น GM CC ก็เป็น GC ขีด GM วิธีการที่เขาจะรู้ว่าเป็นตัวไหนเขาทำยังไง เขาเอาที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 เนี่ย ที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 15% ไปหาอะไร liquid limit plastic limit สองตัวลบกันเป็น PI เอา PI กับ liquid limit ไป plot ใน plasticity chart จำได้ไหม plasticity chart เหนือเส้น A line เป็น clay ต่ำกว่า A line เป็น silt ก็เอาถ้าเหนือเส้น A line ก็เอา C มาต่อเลย GC ถ้าต่ำกว่าเส้น A line เป็น M ก็ GM และถ้าตกใน hatch area ก็เป็น GC ขีด GM นะครับ เป็น GC ขีด GM ไปนะครับ ดูนะครับ ไหนเราลองมาดูสินี่ไงเหนือเส้น A line เป็น C ก็เอา C มาต่อท้าย G แต่ถ้าเป็นต่ำกว่าเส้น A line ก็เอา M มาต่อ แต่ถ้ามาตกใน hatch area GC ขีด GM นะครับ มันก็จะเป็น symbol ตามนี้ เห็นไหมเป็นตัวที่สองนะในกรณีที่อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่านะร่อนดินผ่านตะแกรงมา อันนี้กำลังสมมุติเป็นกรวดทั้งนั้นน่ะแต่ให้ดูนะครับ number 200 number 4ร่อนดินผ่านตะแกรงเบอร์200มาปั๊บ 10% อ้าวเหลือข้างบนเท่าไหร่ 90% ที่เราเรียกว่า R 200เนี่ย ในขณะที่ R4 เท่ากับ 70% สมมุติ เพราะฉะนั้นเหลือเป็นทรายอยู่แค่ 20% เองนะครับ เหลือเป็นทรายอยู่ 20% เราก็ถือว่าทรายน้อยกว่ากรวดอยู่แล้วใช่ไหมจากนี้คำตอบคือเป็น G แน่ๆแล้ว แต่จะเป็น G ตัวไหนเราก็ต้องกลับไปดูที่ตาราง ปรากฏว่าตารางบอกว่าถ้าผ่านเบอร์ 200 อันนี้คือ passing ใช่ไหม passing number 200 ใช่ไหมผ่านไปเท่าไหร่ 10% ถ้าผ่านอยู่ระหว่าง 5 ถึง 12 แสดงว่าต้องเข้ากลุ่ม 3 เขาอยากจะรู้ว่าเข้ากลุ่ม 3 เขาทำยังไง เขาก็ทำสองแบบเลยทีนี้ แบ่งดินไปหา particle size distribution แล้วดูว่าเป็น GW หรือ GP พูดง่ายๆเข้ากลุ่มหนึ่งก่อนหรือยัง มันเข้ากลุ่มไหนก็ใส่เช่นเข้า GW ก็ใส่ GW ก่อน ในขณะเดียวกันก็เอาดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 10% ไปหา Atterberg limit หาทั้งสองอย่างอ่ะ เป็นลูกผสมว่างั้นได้ liquid limit กับ plastic limit ลบกันได้ plasticity index เอา plasticity index กับ liquid limit ไป plot ใน A line เหนือ A line เป็น C อ้าว GW กลายเป็น GW GC อย่างนี้เป็นต้น คือดูลูกผสมทั้งสองตัว นะครับ เป็นลูกผสม ถ้าเป็น GP แล้วมาพอตแล้วมันต่ำกว่าเส้น A line ก็ GP ขีด GM อย่างนี้เป็นต้น เป็นลูกผสม ระหว่างกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 อันนี้คือหาทั้งสองอย่าง เราจะสังเกตได้ว่ากลุ่มที่ 1 หาโดยใช้ CU กับ CC กลุ่มที่2เนี่ยหาโดยเอาทำ Atterberg limit ถูกไหม กลุ่มที่ 3 ทำทั้งสองอย่างนะครับ ทำทั้งสองอย่าง โอเคนะครับ เอาละ อาจารย์คาดว่าพอจะเข้าใจแล้วนะเพราะย้ำหลาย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 ครั้ง สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปกับทุกท่านในที่นี้ก็คือว่า เวลาอ่านชื่ออ่านยังไง ยกตัวอย่างเช่น วิธีการอ่านชื่อเนาะ GW เนี่ย อ่านว่า well graded gravel GP อ่านว่าอะไร poorly graded gravel กรวดคละขนาดไม่ดี ตัวบน well graded gravel แปลว่ากรวดคละขนาดกันดี ซึ่งเรามักจะนิยมเรียกกลุ่มที่หนึ่งว่า clean gravel clean ก็สะอาดอะ clean gravel นะครับ ส่วน ตัวข้างล่างถัดลงมา กลุ่มที่สอง เรียกตัวหลังก่อนตัวหน้านะ เพราะมันเป็น gravel ถูกไหม กรวดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า clayey gravel ถัดลงมาก็ silty gravel เรียกตัวหน้าก่อนเนาะ with silt clayey gravel with silt กลุ่มที่สามบ้าง กลุ่มที่สามตัวแรกเรียกว่าอะไร well graded gravel เรียกตัวแรกก่อน with silt ตัวหลัง with silt ตัวถัดมา well graded gravel with clay ตัวถัดมา poorly graded gravel with silt poorly graded gravel with clay โอเคนะครับ อันนี้คือหลักการเรียก นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นสัญลักษณ์อะไรนำหน้า สัญลักษณ์ตัวนั้น เป็นตัวหลัก นะครับ สัญลักษณ์ตัวนั้นเป็นตัวหลัก